สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand นะเพจ Street food นะวันนี้ผมมาเจอเนี่ยเป็นร้านกะเพรานะกะเพราเจ้านางนะเป็นกะเพราพริกแห้งโบราณนะนี่ร้านนี้ขายดีมากนะทุกคน
กะเพรายี่สิบห้าบาทเลยค่ะ
อันนี้เป็นกะเพราหมูสับนะ กะเพราหมูสับหน่อไม้นะ
ก็รสจัดรสกลาง
เขาจะทำแบบกลางๆนะจะใช้เป็นพริกแห้งพริกแห้งเนาะ
ใช่ มีหมูรสจัดหมูรสกลางหมูหน่อไม้ รสจัดก็คือจะเผ็ดเลยรสกลางไม่เผ็ดมากแล้วก็หมู
อ๋ออันนี้จะเป็นมีมีรสเผ็ดกับรสกลางเนาะ
ใช่
นี่จะมีรสเผ็ดกับรสกลางนะ
เลย เหลือกะเพราไก่กัน
เขาจะมีทั้งหมดเอ่อกี่อย่างนะ
แล้วก็ขัวไก่
หนึ่งสองสาม จะมีทั้งหมดหกอย่างเนาะ
ใช่
เนี่ยร้านกะเพราเจ้านางนะนี่ อยู่ที่ตลาดเซฟวันนะ ร้านนี้เขาจะไม่ใส่น้ำมันนะใช่ปะ
ใช่ครับไม่ใส่น้ำมัน
อ่าจะจะไม่ใส่น้ำมันจะเป็นกะเพราโบราณพริกแห้งนะ นี่กะเพราพริกแห้งโบราณ ตลาดเซฟวันนะ
ไปดูก่อนได้นะคะยี่สิบห้าบาทเลยค่ะ
ร้านนี้เขาจะไม่ใส่น้ำมันนะ อันนี้ซอสก็จะปรุงมาจากที่บ้านแล้วนะ นี่ปรุงมาจากที่บ้านแล้วจะเป็นสูตรของทางร้านนะ นะอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะกะเพราเจ้านาง เนี่ยสีสันน่ากินมาก จะมีทั้งหมดกี่อย่างนะฮะ ห้าอย่างปะ
หกหก
หกอย่างเนาะ มีมีกะเพราอะไรบ้างครับจะมี
มีเนื้อมีหมูรสจัด
มีเนื้อมีหมูเนาะรสจัดอ่า
มีหมูรสจัดมีหมูรสกลางมีหมูหน่อไม้ดองแล้วก็ไก่แล้วก็ถั่วไก่ครับ
อ่าสามารถกินได้ทุกวัยนะก็คือเด็กก็กินได้นะ
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นเอ่อเผ็ดผู้ใหญ่ถ้าเป็นของผู้ใหญ่นะ เราจะทำในรสแบบกลางๆ
ไม่เอาไก่ใช่ไหมคะ
เผ็ดได้ไหมครับ หกสิบเก้าบาทนะครับ
เป็นหนึ่งร้านที่ขายดีนะฮะเป็นกะเพราเจ้านางนะ นี่ คือเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะ ถ้าพิเศษพิเศษเท่าไหร่นะสามสิบเนาะ
มีสามสิบกับสี่สิบ
อ๋อมีสามสิบกับสี่สิบ
ค่ะ
อ๋อเขาจะมีสามสิบกับสี่สิบบาทนะ นี่เริ่มต้นที่สามสิบบาท
สี่สิบคือจุกเลยอะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นกะเพราเนื้อนะ
ครับผม ถ้าเป็นเนื้อต้องรวนก่อนถ้าเป็นหมูพัดเลย
ครับ
ไม่ต้องเสียเวลามันรวน
ยามไหนห้าโมงคือจะเครื่องยังไม่ออกมา
นะเป็นหนึ่งร้านที่ขายดีนะฮะกะเพราเจ้านางนะ เห็นว่าหยุดหยุดไปใช่ไหมช่วงหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ครับ หยุดไปแปดเดือนนะครับ
โอ้โหแปดเดือนเนี่ยเพิ่งกลับมาขายเนาะ
ครับ
กลับมาขายได้กี่เดือนแล้วครับ
กลับมาขายได้ยี่สิบวันยี่สิบวัน
อ๋อนี่นะกลับมาขายได้ยี่สิบวันนะ ก็เจ้านางเขาหยุดไปประมาณแปดเดือนนะนะทุกคน ตอนนี้กลับมาขายเป็นเหมือนเดิมนะอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะฮะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น
นะครับเปิดไฟแรงมันจะเป็นเลย
อ๋อครับผม เพราะว่าเราหนึ่งเราไม่ใช้น้ำมันด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงของทางร้านนะเขาจะ สูตรของเขานะ นะ
ตอนนี้ไข่ราคากำลังขึ้น
อ๋อใช่ตอนนี้อ่าใช่เดี๋ยวนี้ไข่มันราคามันขึ้น
แต่ไฟใหญ่มาก
ครับ
จะเผ็ดกว่าตัวนี้ค่ะอา
ไม่เผ็ดเนาะ
เผ็ดเผ็ดกว่าตัวนี้นิดนึงค่ะ
เอานี้ดีกว่าไม่เผ็ดดีกว่าไม่เผ็ดแล้วก็ดอกไม้ดอกไม้
หน่อไม้ดองด้วยนะคะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดต่อครับ
หน่อไม้ดองกี่ห่อคะอา
อ่าโอเค ไอ้ไอ้นี่ห่อหนึ่งไอ้นี่ห่อหนึ่ง
ของตัวเองยี่สิบห้าบาท ตัวเองช้อนอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวหยิบได้เลยนะคะธรรมดาสอง
นะครับ
ของอาเป็นหมูรสกลางหนึ่งเนาะอาเนาะแล้วก็ไก่
ครับ เป็นนี่ดอกไม้ดองครับ
หน่อไม้ดองกับหมูใช่ไหมคะ
นี่เขาจะสามารถเพิ่มข้าวได้นะถ้าสำหรับแบบคนชอบกินข้าวเยอะนะ
ใช่
สามารถเพิ่มได้ฟรีนะไม่คิดค่าบริการนะ
ใช่ค่ะ สักครู่นะคะ ตัวเองเพิ่มข้าวเปล่าเนาะ ข้าวหมูรสกลาง
รับอะไรดีครับ ธรรมดาหรือ ตอนนี้ทำ สอง ธรรมดาหนึ่ง
อ่าห้าสิบบาทขอบคุณมากนะคะ
ผมเอาผสมได้ไหม
ได้ค่ะสองอย่างสามสิบพี่
ผสมเพิ่มข้าว
ได้ค่ะ เดินซื้อของแล้วกลับได้ค่ะ ห้าสิบขอบคุณนะคะ สู้นะคะพี่ ตัดได้ค่ะ ของพี่เอาผสมกับอะไรคะ หมูหน่อไม้กับหมูรสกลางเนาะ
อันนี้เขาจะสั่งกลับบ้านนะเป็นกับข้าวนะ
อันนี้เผ็ดใช่ไหม
รสจัดเลยพี่
เอารสกลางเหรอ
เผ็ดเลยรสจัดเลย
อันนี้จะเป็นรสจัด กลางนะเด็กกินได้นะ
เลื่อนเป็นสิบหกอ่ะขอบคุณมากค่ะเจ็ดเป็นสิบหก เจ็ดเป็นสิบหกก็ออกแล้ว เสาร์สอง ข้าวข้าวนะเนาะ
ครับ
รสจัดกับ
นี่นี่ครับ
รสกลางกับหมูหน่อไม้ อ่าเอาไข่ไหมคะ
ไม่เอาครับ
รสกลางกับหมูหน่อไม้ สองอย่างสามสิบบาท
สองอย่างสามสิบเนาะ
ใช่ค่ะสองอย่างสามสิบบาท จุกๆเลย
ให้เยอะมาก
เพิ่มข่าวฟรี
ให้เยอะมากนะทุกคน
ช้อนอยู่ด้านหน้านะคะ หยิบได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสามสิบบาท ของของของคุณพี่ทานอะไรคะ หมูรสกลางกับหมูหน่อไม้ผสมหรืออย่างละห่อคะ
อะไรนะคะ
ผสมกันหรือว่าอย่างละห่อคะ อย่างละห่อเนาะ
ไม่ใช่ผสมกันอย่างละผสมกันสองห่อ
หน่อไม้ผสมกับรสกลาง หน่อไม้ผสมกับหมูรสกลางนะคะ สองห่อเนาะพี่ สักครู่นะคะ
ให้เยอะมากนะครับ
ที่เป็นหกสิบบาทขอบคุณมากค่ะที่ช้อนอยู่ด้านหน้านะคะหยิบไปเลยได้เลย ตัวเอง
เอานี้พิเศษไข่ดาว
ใส่กล่องใส่ใส่ใส่กล่องเพิ่มเข่าเหมือนเดิมเพิ่มเข่าไหม
เพิ่มความนิดนึงโอเค
เพิ่มเข่ากะละมังหนึ่ง
กำลังมานึงเลยใช่ไหม
เอาอีกไหมเอาเข่าอีกไหม อันนี้ใช่ไหมคะสี่สิบบาท
ผักได้ทุกอย่างไหมครับพี่ ผักได้ทุกอย่าง เผ็ดได้นะพี่เนาะ สี่เก้าบาทนะคะ
ตัวเองช้อนด้านหน้าเด้อ ใส่ถุงไหมไม่ต้องใส่ไม่ใส่นะถือได้นะ
ไข่ดาวด้วยพี่
อ๋อ
ซื้อของ ถูกไหมราคาสี่สิบบาทถึง
อืมโอ้คุ้มมากนะนี่พี่กินคนเดียวใช่ไหมนะ
กินสอง
โอ้โหอ๋อสองคนนะกินได้สองคนเลยนะ คุ้มคุ้มสี่สิบบาท
อ่ะเอาหน่อไม้
นี่จะเป็นกะเพราเนื้อเผ็ดนะเนี่ย อันนี้แบบเผ็ดนะกะเพราเนื้อ
น่าจะเป็นชุดที่เอาไม้กันกลาง ส่งกัน
ใส่กี่
หนู
แล้ว จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
คือนี่แหละ
เออไปให้ยายเลยตังทอนละ
นี่นี่
เอามา
หนูยืมไปร้อยหนึ่ง
มาก่อน อันนี้ฟังไว้นี่
ยืมไปร้อยหนึ่งแล้วก็ซื้อผ้ามีให้ยายแล้วก็ซื้อยาเชื่อ
นี่ปกติเนี่ยขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปีเล็กกี่ปีปีที่ปีที่สามไหม
ปีที่สามเนาะสามปีแล้วเนาะ
เนี่ยอายุไปแปดเดือน
อืม เนี่ยขายมาสามปีแล้วนะ คือขายที่ตลาดเซฟวันเนาะ
ครับผม ที่ตลาดเซฟวัน
เมื่อก่อนมีสองสาขาแต่ว่าตอนนี้เหลือหนึ่งสาขาเนาะ
เพิ่งกลับมาเดี๋ยว
เออเพิ่งกลับมา เดี๋ยวมันจะกลับมาบูมอีกนะฮะ ไม่อยู่
ของพี่สามสิบห้าบาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ทอดอยู่ด้านหน้านะคะหยิบได้เลยเด้อ อะไรดีจ้าข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่นะจ๊ะเลือกเลยจ้า ขอบคุณนะคะ ข้าวกะเพราไหมคะแวะดูก่อนได้ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นกะเพราเนื้อแล้วก็กะเพราหมูสับนะแล้วก็เอ่อเป็นผัดหน่อไม้หมูนะ
กะเพรายี่สิบห้าบาทเลยค่ะแวะดูก่อนได้นะคะ
ต่อไปก็จะเป็นเอ่อคั่วไก่นะ นี่กำลังผัดอยู่นะฮะตอนนี้ คั่วไก่
ข้าวกะเพราไหมคะพี่แวะดูก่อนได้นะคะ ทานอะไรดีคะสั่งได้นะคะ
น่ากินนะ อันนี้เผ็ดไหมเนี่ยเผ็ดนะ นี่อันนี้เผ็ดรู้กลิ่นก็รู้เราเผ็ดนะ โอ้ นี่หมูวันหนึ่งนี่ใช้กี่โลครับเนี่ยหมู ยี่สิบกว่าโลนะ ยี่สิบโลนะต่อวันขายแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ ขายหมดทุกวัน น่ากินมาก
ข้าวกะเพรายี่สิบห้าบาทเลยค่ะแวะดูก่อนได้นะคะ แวะดูก่อนได้นะคะพี่ยี่สิบห้าบาทเลยค่ะ ไก่นะจ๊ะเลือกเลยจ้า กะเพราไหมคะพี่ยี่สิบห้าบาทเลยค่ะ อะไรดีจ้าแวะก่อนจ้าไก่ต้มไก่ทอดหมกไก่นะจ๊ะเลือกเลยจ้า ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่
อันนี้ ขั่วไก่
หอมมากด้วย
ขั่วไก่โคราช
ใส่สองใส่หอมเจียวเลยไหมคะ
แค่นะ
โอเค อันนี้ขั่วไก่
คั่วไก่นะฮะโอ้โหดูสีสันน่ากินมากแต่ละอย่าง
อะไรดีจ้าข้าวมันไก่ข้าวมันไก่จ้าเลือกเลยจ้า เอาหมูผสมเนื้อได้ไหม เอาหมูผสมเนื้อ
เอาไหม
เนื้อปกติ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่จ้าเลือกเลยจ้า
ใช่ค่ะเป็นสองห่อ
ไก่ต้มไก่ทอดหมกไก่ ตัวเองเอารสกลางหรือรสจัด
หมูเอารสไหน
เอารสน้อยครับ
เอารสกลางกับกับเนื้อ
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่จ้าเลือกเลยจ้าอะไรดีจ้าแวะก่อนจ้า
นี่นะคะ
ขอบคุณมากครับตัวเองช้อนอยู่ด้านหน้านะหยิบได้เลยนะ ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่จ้าเลือกเลยจ้า อะไรดีจ้าแวะก่อนจ้าไก่ต้มไก่ทอดหมกไก่นะจ้าเลือกเลยจ้า
เนี่ยลูกค้าเยอะมากนะทุกคน
หน้ามาหน้ามา
อันนี้หน้าม้าใช่ไหมโอเคครับผม
อะไรดีจ้าแวะก่อนจ้าไก่ต้มไก่ทอดหมกไก่นะจ้าเลือกเลยจ้า ข้าวกะเพราไหมคะแวะดูก่อนได้นะคะยี่สิบห้าบาทเลยจ้า
ถ้าใครได้ชมคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องกอล์ฟ Street food Thailand นะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับพี่